สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจ้ะ รอปลารอดงนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ทางไกลโควิด-19เนาะจ้ะเนาะ หาอย่างเลาะปลานะคะน้ำเห็นกบเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจะเอากล่องหนายเบิ่งนะคะ กบเมืองนอกกินได้บ่เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งน้ำกันจ้ะ กบเมืองนอกด้วยจ้ะเพื่อนๆออกมาห้องเต็มอยู่จ้ะมีเสียงคนมามันก็หนีนะคะ คนจะยาวไปเลยจ้ะ ช่วงนี้คนมาย่างปลาหลายนะคะช่วง ไวรัสระบาดนี่ อันนี้มันบุ๋มบุ๋มกันที่รัก นั่นจ้ะ สองโตนะคะ เต็มเลยจ้ะกบกบ มองหัวกล่องสูนมันนอกจากเพื่อนๆนี่จ้ะ อ้ายไปแล้ว นี่ค่ะ เอ๊ะ ผู้ใดมีเคยมีความหูเลยจ้ะ กบเมืองนอกนี่กินได้บ่นอ <laughs> คนจ้ะ ไก่ดำนะคะเพื่อนๆตัวหนึ่ง ขาบเหยื่อนะคะมา มองนั้นห้างเพื่อนบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาล ไก่ดำ เป็ดป่าหงป่าไก่ดำก็เป็นไก่ป่าคือกันจ้ะ เป็นฤดูกาลเพิ่นตั้งไข่นะคะฟักไข่ พุ่นค่ะ สั่นล่ะค่ะเพื่อนๆมันฮ้องมาเป็นยามจ้ะกบ ยามคนมาเพิ่นก็เซานะคะ แล้ว Nam จะถ่ายรูปก่อนเด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ามื้อแลงพามาไต่กบพี่น้อง กบจ้ะกบกบอาบแดดก็มีจ้ะนั่น แปลกเนาะค่ะเนาะหม่องนี้บ่เห็นมีเต่านะคะ สระที่มีหงส์เพิ่นฟักไข่น่ะมีเต่า นั่นจ้ะ นี่ที่รัก ผุนเต็มอยู่ เอ๊ะกบแบบนี้เขากินได้บ่เนาะจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็บ่เคยกินดอกนะคะแต่ว่ามีความสงสัยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากบบ้านเฮาก็อุ๊ย มันคือเขียดอันนั้นแหมจ้ะเพื่อนๆ นั่นจ้ะ ตุกุติกิอยู่แดดกะซองเนาะ เห็นบ่จ้ะเห็นสัตว์บ่ อย่าหนีเด้อลูกหลาคำแพงของแม่ นั่นไปล่ะ คุณจ้ะตัวนั้น ยังง้ออยู่ค่ะ เพิ่นอาบแดดนะคะ ถ้าบ่มีคนน่ะเพิ่นออกมาอันห้องเต็มเลยเด้เพื่อนๆนะ อยากลองจับอยู่จ้ะแต่บ่กล้าจับ <laughs> นักขี้กระเดียม <laughs> พุ่นจับหม้องนี้โคกๆ บอกไปสั่นละเพื่อนๆจ้างน้ำก็จับบ่ทันดอก กบมันก็เร็วคือกันเนาะจ้ะเนาะต้องเซียนนี่เลยจังสิจับได้นะ นั่นก็เป็นเป็ดนะคะมักมักมักอยู่ เต็มเลยค่ะ มีหมองนี่3-4โตจ้ะเอาสวิงมาสอนเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ โฟกัสหายบนนอกกล่องก็ได้ มันเป็นสีเขียวๆนะคะเพื่อนๆ อุ้ยเต็มเลยอุ้ย คุณจ้ะ ปุ่น หัวต้องมองตั้งแมงแซวอยู่ ถ่ายกบถ่ายหวกเล่นไปสั่นละจ้ะเพื่อนๆบ่มีแนวอันนี้ คลิปลงเนาะจ้ะเนาะ อยากรู้ว่ากบเมืองนอกมันกินได้บ่เท่านั้นล่ะความสงสัย แต่กบอยู่เมืองไทยอัน น้ำก็บ่เคยกินดอกค่ะแต่ว่าพี่สาวเพิ่นน่ะพี่สาวน้ำพี่สาวสาวเมืองศรีน่ะเล่า มักกินอยู่จ้ะแต่ว่าโดยส่วนตัวสาวเมืองศรีเองบ่เคยกินกบนะคะ อีหยังมาขุดหูเนาะจ้ะนี่ ก็เป็นอัน จังซี่ล่ะค่ะอยู่น้ำปลาน้ำดง พุ่น จุกุจิกิอยู่พุ่นวายคือตัวใหญ่แท้เจ้าพุ่น <laughs> ตัวเขียวๆแม่จ้ากบอันเมืองนอกแม่ เห็นบ่จ้าเพื่อนๆน่ะ ตัวบักใหญ่นึงจ้ะแต่เป็นสีเขียวๆแม่จ้ะเขาเอิ้นกบอีหยังเนาะแบบนี้ หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่ามันถ่ายกบเวลามาไกลๆมันก็ไปเนาะจ้ะเนาะ